สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ ก็ หลังจากที่เราดูคลิป ทำใบดันหน้าไปแล้วนะครับวันนี้มาดู ทำคานหน้ากันนะครับก็อยู่กับช่างก้อยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้กำลังทำตัว เพลา สลัก เพลา ล้อมันนะครับดุมล้อนะครับดุมล้อ หัวมันบานอยู่
บานแล้วครับ เดี๋ยวยังไม่เกียร์
ก็ไอตัวนี้เป็นดุมล้อรถเก๋งนะครับ แล้วก็ขันน็อตนี่นะครับ4ตัว นะครับล็อกนะครับก็คือถ้าไอตัวนี้ลูกปืนแตกเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตัด modify อะไรใหม่นะครับถ้าดูคลิป ผมย้อนหลังมันจะมีที่ผมแก้ไข ให้อยู่นะครับเจ้าหนึ่งนะครับ ก็คือเปลี่ยน ทั้งคอ มันเลยนะครับก็คือเปลี่ยนทั้งใหม่หมดเลยนะครับมันไม่สามารถ ซ่อมได้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนระบบให้เป็นแบบนี้นะครับถ้ามันเกิดว่าอนาคต ลูกปืนแตกนะครับเราก็เปลี่ยนแค่ดุมตรงนี้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนยกตัวนี้นะครับแต่คลิปตอนนั้นผมเปลี่ยนยกไปเลยนะครับยก แผงคอหน้าไปเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ลูกปืนนี่ครับ เป็นลูกปืน taper นะครับ เบอร์32006นะครับลูกปืนตัวนี้นะครับ เป็นระบบลูกปืน taper นะครับ ทนแรงรับแรงในแนวดิ่งนะครับแนว vertical ได้ดีนะครับ แล้วก็ข้างนะครับ ก็คือทั้งด้าน แนวดิ่งและด้านข้างนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับ ก็เขาใช้ส่วนมากเขาใช้กับรถยนต์นะครับ แต่ตัวบนนี้เป็นลูกปืนธรรมดานะครับ ช่างก้อยลูกปืนธรรมดาอยู่นะ
เนี่ยครับ
ball bearing นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ตัวบนนะครับมันเป็น ball bearing ธรรมดานะครับ เบอร์6006นะครับ รูเพลา30 มิลนะครับ นี่อันนี้ปอกแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้แล้วก็มีน็อตล็อกข้างบนนะครับอันนี้เป็นดุมล้อขวาไอ้ล้อซ้ายนะครับล้อซ้าย
ใช่
นะครับ ก็เราประกอบตัวนี้เสร็จเราก็จะมา เชื่อมใส่คานตัวนี้นะครับนี่นะครับมันเป็นคานก่อนนะ เป็นเหล็กรางน้ำ3 นิ้วนะครับ ก็ล้อนี่อันนี้ดุมล้อขวาครับ ล้อขวามันจะมี นี่ครับ อันนี้ตัวเป็นตัว คันชักนะครับใส่คันชัก ข้างล่างนะครับซ้ายไปหาขวานะครับ แล้วก็จะมีคันชักข้างบนอีกตรงนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมใส่นะครับ ก็รอขึ้นคานตัวรถก่อนนะก็มาดูตัวที่เสร็จแล้วนะครับนี่ตัวที่เสร็จไปแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาพอประกอบมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้เราก็ไปเชื่อมใส่กับไอตัว คัสซีรถ นะครับ เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับอันนี้เราก็ใส่ คันชักนะครับมาหาฝั่งนี้นะครับแล้วตัวคันชักจากพวงมาลัยก็จะมีตรงตำแหน่งนี้อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพลา ธรรมดาไม่มีลูกปืนนะครับเป็นเพลาสวมธรรมดาแต่ว่ายึดน็อตนะครับ นี่นะครับยึดน็อตข้างในนี้ ก็คือมันถ้ามันสึกมันอะไรเราก็คลายน็อตออกก็เปลี่ยนใหม่กึงเปลี่ยนใหม่ได้นะ ตัวนี้มันก็จะมีตัว แผ่นกระเซ็ดดามตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ ยังไม่ได้ใส่เหล็กมันหมดนะครับ ช่างก้อยไอตัวกระเซ็ดที่โยนมาเมื่อวานอยู่ไหนแผ่นนึงอ่ะนี่ มาดูตัวกระเซ็ดนะครับ นี่ครับผมจะใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ ช่างก้อยยังไม่ได้ทำนะครับก็เหล็กมันหมดด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ตัดให้นะครับ
อ้าวเสร็จแล้วครับผม
เหล็กไอ้พวกนี้ก็ไอ้อย่างเงี้ยก็ตัดเป็นใช้ CNC ตัดทั้งหมดนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ CNC ขึ้นรูปแล้วก็มาประกอบนะครับ ก็จะมีจิ๊กอยู่ตัวหนึ่งนะครับ จิ๊กใช้ประกอบไอ้ตัวนี้นะครับ ช่างก้อยเอาจิ๊กไปไหนก็ไม่รู้ นี่ครับ ตอนประกอบนะครับ ก็ เอาปากกาจับ แล้วก็เอาระดับน้ำ ตั้งให้ตัวนี้ให้ได้90องศานะครับ ก็คือให้ได้0องศาครับก็คือจะเป็นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ใช้แอปนะครับ แอป
ระบบ F
ทำให้ได้0องศาครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เอายกไอ้ตัวนี้มาใส่ช่างก้อยมาทำท่ายกใส่ให้เขาหน่อยดิดูหน่อยดิ FC เผื่อ FC อยากรู้
โอเคครับ อันนี้แขนซ้าย ขวาครับผม
นี่นะครับ
เนี่ยประมาณนี้ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะจับสาธิตให้ดูเราก็ใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็แท็ก พอแท็กเสร็จ ช่างก้อย เอาลองเอาโทรศัพท์ทาบดูดิ ทาบข้างเนี่ย นี่นะครับพอได้อย่างนี้เราก็ เอาแอปโทรศัพท์เนี่ยครับมันจะมีแอประดับน้ำอยู่
โอเค
เราก็จะจับให้มันได้ประมาณ 89 องศานะครับก็คือของผมเนี่ยมันจะเอียงประมาณ1องศานะครับ เอียงเข้านะครับ เอียงเข้าด้านใน1องศาถ้าเราไปสังเกตรถไถ สีส้มนะครับ รถไถส้มนะครับ ล้อเนี่ยมันจะเอียงเข้าใน นะครับ จะเอียงเข้าในประมาณสัก1หรือ2องศานี่แหละครับ1หรือ 1.5 2 องศาประมาณนี้แหละครับถ้าเราสังเกตนะครับจะเอียงเอาง่ายมันจะเอียงนะครับผมก็จะเอียงประมาณ1แค่1องศานะของผมนะครับ เพราะว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะได้เลี้ยว คือพื้นที่เลี้ยวเนี่ยมันจะแคบลงมานะครับ ถ้าเราไปสังเกตนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบ ก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบขึ้น ตัวรถเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูรอบหนึ่งนะครับว่าตอนเสร็จสมบูรณ์แล้วคานหน้าตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งทำได้นะครับคานหน้ารถไถนะครับดัดแปลงนะครับ ก็รับทำอยู่นะครับแต่ว่า <laughs> ต้องแจ้งล่วงหน้าหน่อยนะครับช่วงนี้งานเยอะนะครับก็เลยไม่มีเวลาทำเก็บนะครับไอตัวคานหน้านะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนหรือว่า FC ท่านไหนต้องการ ใช้งานก็สั่งล่วงหน้ามาได้นะครับถ้าไม่รีบนะครับ <laughs> ก็จะพยายามทำให้ นะครับผม ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับช่างก้อยกำลังเชื่อมอยู่นะครับ ตัวที่2นะครับ ก็ ล้อเราก็มีนะครับล้อ ตัวนี้เป็น500-12นะครับ ยางลายก้างปลานะครับ500-12แล้วก็400-14นะครับยาง ขอบ14ยางขอบ12นะครับ ก็ สนใจก็โทร ติดต่อสอบถามมาได้นะครับล้อก็มีจำหน่ายนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม